ขอโอกาส ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระศรีวชิราจารย์ ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดโมลีโลกยาราม พระอาจารย์ ประจำโครงการอบรมบาลีก่อนสอบ หลักสูตรเปรียญธรรมเก้าประโยคปีที่สอง ซึ่งเป็นโครงการร่วมกันของสองสำนักเรียน นั่นก็คือสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม ร่วมกับศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน และขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ลูกพระลูกเณรว่าที่ เปรียญธรรมเก้าประโยคทุกรูป ทั้งสามสิบรูปที่เข้าร่วมโครงการนะครับ พร้อมกันนั้นก็ขอถือโอกาสนี้เจริญพรเจริญสุขสวัสดี มายังพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่ร่วมติดตามรับชมการถ่ายทอดสด ในเช้าวันนี้ จาก วันนี้เป็นต้นไป ถือว่าเป็นวัน ปฐมฤกษ์ เป็นวันเปิดโครงการ อบรมบาลีก่อนสอบ หลักสูตรเปรียญธรรมเก้าประโยค ปีที่สอง สำหรับพุทธบริษัทญาติโยมทั้งหลาย ที่ไม่เคยรู้ ไม่เคยฟังไม่เคยได้ยินมาก่อน ว่าโครงการอบรมบาลีก่อนสอบมันคืออะไร พระอาจารย์ก็จะขอเล่าให้ฟังสั้นๆว่าการศึกษาของพระภิกษุสามเณรในประเทศไทยนั้น แบ่งออกเป็นสองแผนก หนึ่งแผนกธรรมะบาลี ก็คือเรียนธรรมะ และเรียนวิชาภาษาบาลี หลักสูตรนักธรรมนั้นเป็นหลักสูตรภาคบังคับพระหนุ่มสามเณรน้อยทุกรูปเมื่อบวชมาแล้วต้องเรียน นักธรรมมีสามชั้นนักธรรมชั้นตรีนักธรรมชั้นโทและนักธรรมชั้นเอก บาลีมีเก้าชั้นเก้าระดับ ตั้งแต่ ชั้นบาลีไวยากรณ์ ประโยคหนึ่งสอง ไปจนถึงสูงสุดคือเปรียญธรรมเก้าประโยค หลักสูตรเปรียญธรรมเก้าประโยคนี้ถือว่า เป็นหลักสูตรผลิต ศาสนทายาท ระดับมันสมองของสถาบันสงฆ์ ให้กับสังคมไทย และให้แก่การพระศาสนาโดยรวม ทั่วไทยและทั่วโลก อีกแผนกหนึ่งเป็นแผนกสามัญ แผนกสามัญก็คือพระหนุ่มเณรน้อยของเราที่บวชเข้ามาแล้ว ก็จะได้เรียนนักธรรมชั้นตรีโทเอกควบคู่กับ หลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก จบชั้นมัธยมศึกษาชั้นมัธยมต้นชั้นมัธยมปลายแล้ว ถ้ารูปไหนยังอยากจะเรียนต่อ ก็ไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ที่มหาวิทยาลัยของคณะสงฆ์สองแห่ง คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สำหรับคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย และมหามกุฏราชวิทยาลัยสำหรับคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต นี่ก็คือการศึกษาของพระหนุ่มสามเณรน้อยในประเทศไทยของเราที่แบ่งกันเป็นสองแผนกคือแผนกธรรมะบาลีและแผนกสามัญ แผนกบาลี ก็จะมีสำนักเรียนต่างๆกระจายอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย สำหรับผู้เรียนบาลีมาจนถึงระดับสูง คือเปรียญธรรมเจ็ด แปด เก้าเราถือว่านี่คือ ปริญญาเอก ถ้าจบปริญญาเก้าแล้วเนี่ย พระหนุ่มสามเณรน้อยทุกรูปก็ถือว่าจบการศึกษาสูงสุดของคณะสงฆ์ไทย พระหนุ่มสามเณรน้อยรูปไหนที่จบเปรียญธรรมเก้าประโยค อายุครบบวชแต่ยังไม่ได้บวช ก็จะได้รับพระบรมราชานุเคราะห์ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ พูดภาษาชาวบ้านก็คือทรงเป็นเจ้าภาพบวชถวาย ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วของเรา เพราะฉะนั้นผู้ที่จบปริญญาธรรมเก้าประโยคถือว่าเป็นหน่อเนื้อเชื้อไข เป็นศาสนทายาท ระดับมันสมองของคณะสงฆ์ไทย โครงการอบรมบาลีก่อนสอบหลักสูตรปริญญาโครงการนี้ดำเนินการ ปีนี้ใช้เวลาถึงสามเดือน พฤศจิกา ธันวาและมกราคม เป็นเวลาสามเดือน เราอบรมล่วงหน้ามาแล้ว แต่ยังไม่ได้ปฐมนิเทศเพราะว่าพระอาจารย์เดินทางไปต่างประเทศ ถือว่ามาปฐมนิเทศย้อนหลัง ฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปโครงการนี้ก็ถือว่าได้เกิดขึ้นแล้วล่ะ สำหรับพุทธบริษัทญาติโยมทั้งหลาย ที่เพิ่งได้ยินได้ฟัง เรื่องโครงการอบรมบาลีก่อนสอบจากวันนี้เป็นต้นไปก็ขอให้ติดตามการถ่ายทอดสดทุกวัน นะพระอาจารย์จะถ่ายทอดสดทุกวัน แล้วก็จะมาแบ่งปันข้ออรรถข้อธรรมให้ฟังทุกวัน วันนี้จะขอเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่า พระปริญญาธรรมเก้าประโยคทุกรูป เมื่อเรียนจบแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็นพระมหาเถระ ผู้รับผิดชอบภาระธุระในพุทธศาสนาสืบต่อไป ประเทศไทยนั้นนับแต่มีการสอบประเรียนธรรมเป็นต้นมา มีผู้สอบประเรียนธรรมเก้าประโยคได้เป็นจำนวนมาก และแต่ละรูปแต่ละองค์ ล้วนแล้วแต่ได้กลายเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย จะยกตัวอย่างสักสองสามคน คนแรกๆนะที่มีการสอบข้อเขียน คนที่สอบได้ คือสามเณรเสถียรพงษ์วรรณปก นี้เป็นคนแรกๆเลย ที่มีการสอบประเรียนธรรมเก้าประโยค ระบบข้อเขียน เสถียรพงษ์วรรณปก สอบได้ตอนเป็นเณร ฉะนั้นเมื่อสอบได้ ในหลวงรัชกาลที่เก้าจึงโปรดรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ให้เป็นนาคหลวง เมื่อ บวชเป็นนาคหลวงแล้ว ก็ได้รับทุนเล่าเรียนหลวง จากในหลวงรัชกาลที่เก้า ให้ได้ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ซึ่งนับเป็นพระสงฆ์ไทยรูปแรก ที่ไปต่อในมหาวิทยาลัยระดับท็อปสิบของโลก แล้วท่านก็จบมาด้วยเกียรตินิยม เรียกว่าไม่ทำให้คนไทย ขายหน้านะ ส่งไปรูปแรกคนแรก ก็ไปจบเกียรตินิยมมาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ เมื่อจบกลับมาแล้วก็ทำงาน ในฐานะพระนักเทศน์นักเขียนนักสอนและนักเผยแผ่ ในชื่อว่าพระมหาเสถียรพงษ์ปุณณวันโน ต่อมาท่านได้ลาสิกขา ไปเป็นอาจารย์อยู่หลายๆมหาวิทยาลัย แล้วก็เป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงมากในนามปากกาว่าใต้ตามทาง เสถียรพงษ์วรรณปก และทุกครั้งที่มีวิกฤตศาสนา ท่านก็จะออกมานำทัพ ปกปักรักษาพระศาสนาไม่ให้ถูกจ้วงจาบ ทำร้าย ไม่ให้ถูกทำลายไม่ให้ถูก นำไปปลอมปนกับคำสอนของลัทธิมิจฉาทิฏฐิต่างๆต่อมาก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า ให้เป็นศาสตราจารย์พิเศษเสถียรพงษ์วรรณปกและได้เป็นราชบัณฑิตด้วย ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในภาษาไทย และภาษาอังกฤษ ได้สร้างผลงานชิ้นเอกเอาไว้ก็คือพจนานุกรม คำศัพท์ ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ ร่วมกับดอกเตอร์ดำเนินการเด่น นี่ก็คือคนแรกเลยนะที่สอบประเรียนธรรมเก้าประโยคได้ตั้งแต่ยังเป็นสามเณร เรียกว่าจบกลับมาแล้วก็ได้เป็นถึงราชบัณฑิตได้เป็นถึงศาสตราจารย์ ได้เป็นคลังสมอง ของพระพุทธศาสนาไทย เป็นนักเขียน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในบรรณพิภพ ต่อมารูปที่สองก็คือสามเณรประยุทธ์ อารยังกูล สามเณรประยุทธ์อารยังกูลเมื่อบวชแล้วก็เป็นพระมหาประยุทธ์ แล้วก็สำเร็จเปรียญธรรมเก้าประโยคเป็นรูปที่สองด้วยการสอบข้อเขียนในรัชกาลปัจจุบันในรัชกาลที่เก้า จากนั้นก็เป็นผู้บริหารมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย แล้วก็มีผลงาน มีผลงาน ที่เอกอุมากๆนะพระมหาประยุทธ์ ประยุทโต ต่อมาก็เจริญในสมณศักดิ์จนปัจจุบันได้เป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ถือว่าเป็นเปรียญธรรมเก้าประโยคเอกอุ ที่มีผลงานทางวิชาการเป็นเลิศ อันดับหนึ่งของประเทศไทย และถือเป็นอันดับหนึ่งของวงวิชาการพระพุทธศาสนาเถรวาทในเวทีโลก ได้ฝากผลงานระดับ masterpiece เอาไว้ในโลกพระพุทธศาสนามากมาย ผลงานเลื่องชื่อที่สุดทั่วโลกยอมรับนั่นก็คือหนังสือชื่อพุทธธรรม พุทธธรรมเป็นวรรณกรรมพระพุทธศาสนาระดับเพชรน้ำหนึ่ง ถึงขนาดยกย่องกันว่า ถ้ายังไม่ได้อ่านหนังสือสามเล่ม โลกพระพุทธศาสนาไม่ควรจะถือตัวเองว่าเป็นชาวพุทธชั้นนำ ถ้ายังไม่ได้อ่านสามเล่มนี้ครบนะอย่าหลงตัวเองว่าเป็นชาวพุทธชั้นนำ เล่มที่หนึ่งคือพระไตรปิฎก เล่มที่สองคือวิสุทธิมรรค รจนาโดยพระพุทธโฆษาจารย์ในพุทธศตวรรษที่เก้า และเล่มที่สามก็คือพุทธธรรม รจนาโดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอปยุตโต ปเรียนธรรมเก้าประโยคตั้งแต่ครั้งยังเป็นสามเณร รูปที่สอง ที่มีการสอบด้วยข้อเขียนในรัชกาลที่เก้า เพราะฉะนั้นนี่ ท่านคือตัวอย่างของเปรียญธรรมเก้าประโยคที่เมื่อสำเร็จการศึกษาก็กลายมาเป็น เพชรน้ำหนึ่งแห่ง คณะสงฆ์ไทย และเป็นเพชรน้ำหนึ่งแห่งวงวิชาการพระพุทธศาสนาเถรวาทในระดับโลก เป็นพระสงฆ์ไทยรูปเดียวที่ได้รับนิมนต์ให้ไปสอนมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลก ตั้งแต่นั้นมายังไม่มีพระสงฆ์ไทยรูปไหน ที่ได้ตามรอยท่านไป จนถึงมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกเช่นนั้นอีกเลย นอกจากพุทธธรรมท่านก็ได้รจนาคู่มือศึกษาพระพุทธศาสนา อีกมากมายผลงานท่านมีมากกว่าเจ็ดร้อยเล่ม แต่ผลงานเรื่องชื่ออีกสองเล่มก็คือพจนานุกรมพุทธศาสตร์ ฉบับประมวลศัพท์ และพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรม Dictionary of Buddhism เล่มนี้มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และธรรมนูญชีวิต และหนังสือ Masterpiece อีกมากมาย ถือเป็นหนึ่งในพระสงฆ์ไทยที่รจนาหนังสือเอาไว้มากที่สุดในไทยและในโลกก็ว่าได้ นี่คือเปรียญธรรมเก้าประโยค ที่จบแล้วก็เป็นเพชรน้ำหนึ่งของคณะสงฆ์ไทยและของโลก เปรียญธรรมเก้าประโยคต่อมา ก็อาจารย์จำนงทองประเสริฐ อาจารย์จำนงทองประเสริฐเป็นอาจารย์ของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เมื่อจบเปรียญธรรมเก้าประโยคแล้ว ได้รับทุนมูลนิธิเอเชีย ให้ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยระดับท็อปสิบของโลกคือมหาวิทยาลัยเยล ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็จบมาด้วยเกียรตินิยมเหรียญทองอีก เมื่อจบมาแล้วก็มาทำงานที่สำนักราชบัณฑิตยสถาน ในพระบรมมหาราชวัง เจริญเติบโตในหน้าที่การงาน เป็นผู้เชี่ยวชาญการชำระพจนานุกรมเป็นผู้เชี่ยวชาญภาษาไทยระดับเอกอุ เป็นมือทำพจนานุกรม เบอร์ต้นๆของประเทศไทย และได้เป็นเลขาธิการราชบัณฑิตยสถาน ได้เป็นวุฒิสมาชิก ได้เป็นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญตรรกศาสตร์เบอร์หนึ่งของประเทศไทย และเป็นนักเขียนวรรณกรรม ทางพระพุทธศาสนาอีกมากมายนับไม่ถ้วน ท่าน เป็นที่รู้จักกันมากในชื่อว่าศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์จำนงทองประเสริฐ เห็นไหมตอนยังอยู่ก็เป็นพระมหาเถระที่มีผลงานสำคัญ ลาสิกขาออกไปก็กลายเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งของประเทศไทยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จำนงทองประเสริฐ เลขาธิการราชบัณฑิต เห็นไหม นั่นเลขาธิการราชบัณฑิตยสถานวุฒิสมาชิกผู้เชี่ยวชาญภาษาไทย ท่านเล่าว่าท่านเป็นหนึ่งในผู้เขียนคำปรารภในรัฐธรรมนูญไทยถึงห้าฉบับ บัญญัติศัพท์สำคัญสำคัญให้คนไทยใช้ทั้งประเทศเช่นคำว่าวีดิทัศน์ คำว่าโลกาภิวัตน์ ศัพท์เพราะๆศัพท์ใหม่ๆทั้งหลาย ท่านเป็นผู้บัญญัติทั้งนั้น นี่แหละ นักปราชญ์ของไทย สามคนนี้ถือเป็นประเรียนธรรมเก้าประโยคทั้งนั้น เมื่อสำเร็จการศึกษายังอยู่ก็เป็นบุคคลสำคัญ ลาสิกขาไปแล้ว ก็เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต เป็นสดมหลักทางปัญญา ให้แก่ประเทศชาติบ้านเมือง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ผู้ที่ศึกษาบาลี ปริญญาธรรมหนึ่งถึงปริญญาธรรมเก้าประโยคเราจึงถือว่า เป็นหน่อเนื้อเชื้อไข ของพระพุทธศาสนาระดับปัญญาชน หากท่านจบปริญญาธรรมเก้าประโยคแล้วยังครอง สมณวิสัยอยู่ ท่านก็จะกลายเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการ นักคิด นักเขียนนักเทศนักสอนนักปราชญ์ นักปกครอง เป็นวิปัสสนาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ชั้นนำเหนืออื่นใดท่านก็จะได้เป็นสดมหลัก ทางปัญญาของ ประชาชนคนไทย และถ้าเดินทางไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ ท่านก็จะกลายเป็นพระธรรมทูตชั้นนำสืบต่อไป เพราะฉะนั้นพุทธบริษัทญาติโยมทั้งหลายที่ชมการถ่ายทอดสดในวันนี้ พระอาจารย์จึงขอ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยว่า จากวันนี้เป็นต้นไป ทุกท่านทุกคน ที่อยากร่วมบุญใหญ่ อยากร่วมส่งเสริมอุปถัมภ์บำรุงการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย อยากร่วมบำเพ็ญปัญญาบารมี อยากส่งเสริมพระหนุ่มเณรน้อยให้ได้รับการศึกษาอย่างดีที่สุด เพื่อที่ท่านจะได้เป็น ปัญญาชนเป็นคลังสมอง เป็นพระมหาเถระเป็นสดมหลักทางปัญญาที่น่ากราบน่าไหว้ของประเทศไทยสืบไปในอนาคต พระอาจารย์ก็ขอถือโอกาสนี้เจริญพรเชิญชวนพุทธบริษัทญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ชมการถ่ายทอดสดในวันนี้ มาร่วมกันส่งเสริมการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย มาร่วมกันอุปถัมภ์บำรุงโครงการอบรมบาลีก่อนสอบหลักสูตรเปรียญธรรมเก้าประโยคปีที่สอง ได้ทุกวัน โดยวิธีใดบ้างก็ง่ายๆ ถ้าท่านอยู่แถวเชียงรายหรือท่านมาเที่ยวเชียงรายก็แวะมา ร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพข้าวปลาอาหาร ภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพล และน้ำปานะในตอนเย็นได้ทุกวัน แต่ถ้าท่านเดินทางมาด้วยตัวเองไม่ได้ก็ร่วมทำบุญออนไลน์ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้เอาโปสเตอร์เอาประชาสัมพันธ์เอาบัญชีธนาคารของโครงการ ลงแปะไว้ในไลฟ์สดทุกวันจากนี้เป็นต้นไปนะ โยมทั้งหลายจะได้ร่วมบุญร่วมกุศล ใครจะร่วมทำบุญข้าวปลาอาหารภัตตาหารเช้าภัตตาหารกลางวันภัตตาหารเพลก็ขอเจริญพรเชิญได้เลย ทำได้ทุกวัน นะทำได้ทุกวัน มื้อหนึ่งจะทำบุญตามกำลังศรัทธาก็ได้ นะหรือจะถวายมื้อละห้าร้อยบาทก็ได้ สามมื้อนะมื้อเช้ามื้อเพลแล้วก็น้ำปานะ นะร่วมทำบุญได้มื้อละห้าร้อยบาท วันหนึ่งก็มีสามครั้ง นะมื้อเช้าก็ห้าร้อยบาทต่อรูปมื้อเพลก็ห้าร้อยบาทต่อรูปมื้อค่ำน้ำปานะก็ห้าร้อยบาทต่อรูปสามสิบรูปนะพร้อมด้วยพระวิทยากรพี่เลี้ยงอีกประมาณ ห้าหก รูปและเจ้าหน้าที่ที่คอยอำนวยความสะดวกอีกประมาณห้าคน ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะก็คือโครงการอบรมบาลีก่อนสอบซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นเวลาถึงสามเดือน ฉะนั้นขอเจริญพรเชิญทุกท่านทุกคนนะร่วมทำบุญร่วมอุปถัมภ์การศึกษาของคณะสงฆ์ ร่วมบำเพ็ญปัญญาบารมีได้ นะด้วยการทำบุญทำกุศลตามกำลังศรัทธาก็ได้ ร่วมบริจาคภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลและน้ำปานะ วันละสามมื้อก็ได้นะก็แค่มื้อละประมาณห้าร้อยบาทหรือจะทำมากกว่านี้ก็ได้หรือจะเดินทางมาเลี้ยงแต่ละวันแต่ละวันก็ได้ใครมีวันเกิดวันไหนเออเปลี่ยนทำบุญวันเกิดมาเป็นทำบุญเลี้ยงพระว่าที่เปรียญธรรมเก้าประโยคก็ได้เหมือนกัน ฉะนั้นพระอาจารย์วันนี้ขอถือโอกาสนี้เปิดปฐมนิเทศโครงการอบรมบาลีก่อนสอบหลักสูตรเปรียญธรรมเก้าประโยคโดยความร่วมมือของวัดโมลีโลกยารามและศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน ขอประกาศอนุโมทนาสาธุการทุกท่านทุกคน พุทธบริษัททุกท่านทุกคนบริษัทห้างร้านต่างๆที่ร่วมบริจาคมาก่อนหน้านี้แม้พระอาจารย์จะไม่ได้อยู่แต่หลายท่านหลายคนก็โอนเงินมาร่วมทำบุญล่วงหน้า หลายท่านหลายคนก็รับเป็นเจ้าภาพยาวนานเป็นอาทิตย์ก็มี และหลายท่านหลายคนที่จะรับเป็นเจ้าภาพต่อจากนี้ไปก็ถือว่า พระอาจารย์ในนามเจ้าของสถานที่ในนามผู้อำนวยการโครงการ ในนามผู้อำนวยการหลักสูตรขอประกาศอนุโมทนาสาธุการพุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคนที่ร่วมอุปถัมภ์บำรุงโครงการของเรา ตั้งแต่ปีที่แล้วและต่อยอดมาจนถึงปีนี้ด้วยและที่จะร่วมอุปถัมภ์บำรุง ใน รุ่นที่สองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วย พร้อมกันนั้นก็ขอถือโอกาสนี้เปิดปฐมนิเทศโครงการอบรมบาลีก่อนสอบหลักสูตรเปรียญธรรมเก้าประโยครุ่นที่สอง ขออัญเชิญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มาอำนวยอวยชัยให้พระหนุ่มสามเณรน้อยทั้งสามสิบรูปที่เข้าร่วมโครงการ ตั้งจิตตั้งใจ อบรมสัมมนาเวิร์กช็อปใช้วันเวลาสามเดือนนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเหนืออื่นใดขอให้ท่านทั้งหลายจงสอบได้ ได้เป็นเปรียญธรรมเก้าประโยคโดยทั่วหน้ากัน ทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ